ทุ่งสงรีสอร์ทครับทุกคน ฝูงปลา เมื่อกี้มีตรงนู้นมีปลาด้วยทุกคน สวยมากเลยทุกคน เนี่ยฮะ นั่งดูไปเนาะ เพลินๆ สักวันน้ำตาจะหมดไป จะรักษาหัวใจให้หายดี วันที่คงไม่นาน ลมเย็นมากเลยทุกคน รีสอร์ททุ่งสงรีสอร์ท นี่ค่ะ บรรยากาศดีโคตร มีคนเขาหว่านแหด้วยเหรอนั่นน่ะ ว้าว นี่นกขุมบนจอ กระต่าย กระต่ายทำอะไรอยู่เจ้า นี่ฮะคอกกระต่าย บ้านกระต่าย ทอดแห ทุ่งสงรีสอร์ทโคตรวิวดีเลย ปลาเยอะไหม ปลาเยอะไหม น้ำใสดีนะ สวย สวยมากนั่ง นะที่นี่จะมีอาหารนะฮะใครจะสั่งอาหารได้ อาหารตามสั่ง นะฮะ เนี่ย มีผู้ชายนั่งอยู่นะฮะ อาหารมีทุกอย่างส้มส่งส้มตำกระพงกะเพราน้ำดื่มนะฮะเดี๋ยวเราเข้าห้องดีกว่าร้อน ไปชาร์จแบต ก็ต่ายน่ารักจังเลย นี่ฮะห้องพักจะเป็นแบบนี้ บรรยากาศดีมากทุกคน ตรงนี้ฮะ ถ้ำตลอดที่มีพระพุทธไสยาสน์สวยงามมาก นี่ฮะบรรยากาศห้องจะเป็นแบบนี้เลย ถ้ำตลอดงามตะการตา นี่ฮะเป็นห้องห้องส่วนตัว นี่ฮะแม่บ้านมาทำความสะอาด เรียบร้อย นะครับ